วันนี้เราก็จะมา เปิดกล่องครับ เปิดกล่อง เป็นกล่องพัสดุนะครับที่สั่งมานะครับ มาดูกล่องแรกครับ กล่องแรกนะครับ อันนี้ส่งมาจากสงขลาครับ ส่งมาจากสงขลา ครับอันนี้ ส่งมาจากสงขลา กล่องแรก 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 ก็มาแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ นี่ครับ เป็นเม็ดแก้วลมนะครับ เม็ดแก้วลม เนี่ย สวยๆครับผม เป็นลูกปัดนะครับ ลูกปัดยุคโบราณ ครับผม ลูกปัดยุคโบราณนี้นะครับ โอเคครับ แท้แน่นอนครับ แท้แท้ครับ เป็นลูกปัดโบราณนะครับอันนี้ แบบนี้เนื้ออย่างนี้ก็ไม่ค่อยแพงครับ สีสีแดงๆส้มๆนี่ครับ มาดูกล่องที่สองนะครับ กล่องที่สอง อันนี้ส่งมาจาก เอ่อ เดี๋ยว บึงกาฬครับ อันนี้ส่งทางอีสานนะครับ อันนี้ นะครับ เป็นสร้อยเม็ดลมกับคาเนเลียนนะครับ อันนี้ โอเคครับ อืม ดูดีครับผม เป็นคาเนเลียนสองเม็ดนะครับ สองเม็ด เป็นคาเนเลียนครับ หนึ่งเม็ด นี่ฮะ คาเนเลียนสองเม็ดครับ อันนี้ ก็เป็นสร้อยฮะ นี่ครับ ของโบราณพันปีครับผม นี่ปลดตะขอตรงนี้ได้นะครับ ปลดตะขอ แล้วก็ห้อยได้นะครับ อยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับนี่ เป็นสร้อยครับ เป็น ลูกปัด ยุคโบราณครับผม เป็นพันๆปีนะครับนี่ อันนี้มาจากบึงกาฬนะครับ เดี๋ยวดูอีกกล่องนึงครับยังเหลืออีกสองกล่อง นี้ แถมเพิ่มด้วย ตัวนี้ครับนี่ฮะ ซื้อมาในชุดนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกลมฮะ ลูกลมแตกบ้างอะไรบ้าง ที่เขาแถมมาครับ โอเคเลยครับอันนี้ อ๋อมี มีทรงถังเบียร์ด้วยฮะ ของแถบอุดรอะไรพวกเนี้ย อืม อันนี้จะเป็นคาเนเลียนครับ อ่าคาเนเลียน จะเป็นถ้าเป็นแถบทางอีสานส่วนใหญ่จะเป็นหัวตัดๆ อันนี้จะเป็นมีแบบสังคโลกด้วยฮะ มีสังคโลกสองเม็ด นี่ครับเอาไว้ร้อยครับไว้ร้อยห้อยใส่ โอเคครับไปดูรายการต่อไปครับ ต่อไป นี้ส่งจาก ก็ถือว่าได้เรียนรู้ในระดับหนึ่งนะครับ เนี่ย เช่าอันนี้มาครับแถมอันนี้มาให้ครับสองเม็ด ครับ เดี๋ยวผมก็ ต้องส่องทุกเม็ดครับ ลูกปัดนี่ ก่อนเราจะสะสมก่อนเราอะไรนี่เราต้องเรียนรู้ก่อนนะครับเรียนรู้ก่อน หรือไม่งั้นก็เช่าจากคนที่เขาเรียนรู้มามีระดับ ถือว่ามีความเชื่อถือได้แล้วว่าผ่านละผ่านหนาวผ่านร้อนมาเยอะอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยอันนี้โอเคครับผมนี่เป็นแก้วครับ เนี่ยเป็นแก้วเป็นป่อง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 ครับ อืมปกติมันก็จะยาวนะครับในส่วนนี้ เนี่ย ยาวยาวกว่านี้ก็มีนะครับ ยาวกว่านี้ก็มี นี่ก็เป็นแก้วครับมันมีหลายสไตล์มากครับแก้วนี่ จะมีทั้งยืดมีทั้ง ม้วนมีทั้งโอ้หลากหลายครับ อันนี้เราก็ไปร้อยได้ครับร้อยได้แก้วครับ แก้วเหมือนกันครับ สองเม็ด เช่ามาครับ ก็ไม่แพงครับอยู่หลักร้อยหลักหลายๆร้อยอย่างเงี้ยฮะ พวกนี้มันรวมๆเป็นเส้นหนึ่งมันก็แพงนะครับ ถ้าบางเส้นเป็นแสนครับบางเส้นเป็นแสนเลยครับ เล่นพวกนี้เล่นเก่าถึงครับ มีประสบการณ์เก่าต้องถึงจริงครับ นี่ครับอันนี้ลูกแถมมาลูกลมเล็กมียัดรูครับ อันนี้การผักบุ้ง นี่ก็เป็นแก้วทั้งหมดครับยืดเขายืดแล้วก็ยิงอากาศเข้าไปครับ ในส่วนนี้ เป็นแก้วมีความเก่า นี่ฮะ ก็ขอบคุณมากครับผมคลิปนี้ ก็เปิดกล่อง อ่าเปิดกล่องดู ผลงานลูกปัด นะครับผลงานลูกปัด ก็ถือว่า มีความ พอใจในระดับหนึ่งนะครับ ทุกอย่างก็ สมบัติผัดกันชมครับผมสมบัติผัดกันชม นะครับก็ได้มา สองเส้นนะครับ ที่เป็นเส้นก็ได้มาสองเส้น ได้มาสองเส้น ชอบก็ทักมาได้ครับราคาเป็นกันเองครับหลักร้อย อ่า หลายๆร้อยก็มีครับ แล้วก็ ตัวประดับ ครับอันนี้เป็นตัวประดับ นี่ครับเอาไว้แต่งเข้าเส้นครับไว้แต่งเข้ากับเส้นที่เราจะร้อยครับ ของผมก็ร้อยร้อยเองนะครับร้อยลวดเป็นลวดเลสนะครับ แม่เหล็กไม่สามารถดูดได้แล้วก็ทนต่อการเสียดสีของลูกปัดนะครับ คือเราจะไม่ร้อยไปทั้งเส้นถ้าร้อยทั้งเส้นเราต้องแกะออกมาร้อยอยู่ทุกๆเดือนนะครับ ถ้าเราไม่เราไม่แกะออกมามันจะผุพอผุแล้วไอ้ที่ลูกปัดมันกัดนะครับลูกปัดนี่ต้องเข้าใจว่าพอเขาเจาะเขาเจาะสวนเข้าไปอย่างนี้ครับมันเยื้องกันแล้วมันคมครับข้างในมันบาดไปบาดมาหมุนไปหมุนมามันขาด เพราะฉะนั้นถ้าร้อย อย่างที่ผมร้อยเนี่ยมันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนตรงกลางเส้นก็ได้ตรงไหนก็ได้สลับกันได้ของผมก็ มีการ ร้อยลูกปัดอยู่ครับ ผมก็ไม่ได้เก่งครับหัดร้อยครับหัดร้อยก็หัดร้อยซื้อมาหัดร้อยอย่างเงี้ย ครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดติดตามไว้ผมก็จะมาลงให้ความรู้เกี่ยวกับ ลูกปัด ในเท่าที่ผมมีความรู้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนการที่อยากจะซื้อขายก็ทัก inbox มาหลังไมค์ได้ครับนี่ก็ขอขอบคุณมากครับผม